โกแก่นะครับ โกแก่มันทุกเม็ด
สาม สองหนึ่งไป
ฐานที่สองคุณ
สามสองสามสองสาม สองหนึ่งไป
แอบไป
มัน
ไปครับนะ แต่ละเล่น
ที่รี่เลยนะครับ
อ้าวอ้าว
จากสามรอบเบา
ก็ไม่เดิน
ๆ เอากันไปกันไปกันกันไปก่อนครับ
ผมรู้ทุกอย่าง เป็นไม่ที่ก็คนเดียวก็เดินนะครับตอนตอนแรก ตอนนี้เริ่ม เหยียดออกแล้ว
ไปลากไป
ครับผมต้องเรียนแบบนี้นะครับ
ตามสไตล์โอเค
โอ้ยแมนดีประจำอยู่แล้ว
เออ
คนจำได้ ไปยังบนยังบ่เปิดนะครับ
ลากไปก่อนเลยละ วันเริ่มจางออกจางออก
หา ดี
หางดีนะครับพี่น้องนะครับจังหวะแรกนะครับถือว่าหางดีนะครับจังหวะขึ้นถือว่าเนียบมากๆนะครับ จังหวะสองหางดีนะครับ มาลุ้นจังหวะที่สามในการลง ว่าสิเป็นจังไหนนะครับ
ถอยขึ้น เออเรื่องนี้ใจในตลาดอยู่
เออ ตั้งเวท
นะ
เอานะฮะคอยดู
ร้อยสิบคะแนนผ่านไปเบาแล้วนะครับเบาเลย
เบาแล้วนะครับเบาแล้วเบาเลยเพิ่นว่านะครับ
เบาแต่ เป็นรูปที่เห็นสนามเนี่ยนะครับเด้อนะครับไปครับ
ครับผมยังไม่ได้ว่าไปแพ้ยังไม่ได้ว่าไปชนะนะครับยังบ่แพ้เหมือนกันกันไปก่อนครับโอเค มันทุกเมตรร้อยสามสิบพัน
ร้อยสามสิบผ่านไปนะครับ
ตรงตรงเลย
กรรมการอยู่นี่นะครับ เห็นอยู่นะครับ
มองไกลหัวด้านซ้ายหางด้านขวา
ห่างด้านขวาหัวด้านซ้าย
ร้อยห้าสิบพัน
ร้อยห้าสิบผ่านไปนะครับ
ทางยังห่างอยู่ห่างกลุ่มคนต่างๆนะครับโอเค
หาง
สี่อยู่นะครับ
ปล่อยลงไปเคลื่อน ปล่อยลงกันครับ
หัวมันซ้ายหางมันขวา
ใต้คุ้มควัน ลงมาประมาณสี่ว่าครับ
เอาเวลาเคลื่อนตัวมาที่ร้อยแปดสิบฐานครับขอบคุณ
ร้อยแปดสิบผ่านไปนะครับ
ครับผมเบาครับ
สำหรับทีมงานโก๋แก่นะครับ
เบาแต่ว่าแนมขึ้นไปย่ำใดก็เห็นคือเก่าเนื่องจากว่าเพดานดีครับท่านนะครับรุ่นกันไป เห็นจังใดก็ว่าจังสั้นครับบรรยายพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน
ในช่วงที่รอคอยกับบึงบั้งไฟต่อไปขึ้นฐานนะครับแต่งเนื้อแต่งโต
ในรูปแบบ แต่ว่าเวลาตอนนี้ก็สองร้อยผ่านไป
สองร้อยผ่านไปนะครับ สำหรับทีมงานโก๋แก่นะครับ
โอ้มันสูงบนลม
เมื่อเด็ก อ่า คือรายการของเขานะครับเป็นทีมงานของบาวดอกคูณนะครับ
รุ่นไปครับรุ่นไปพี่น้องนะครับมากหลายๆโปรดติดตาม
ใส่เสื้อสีส้มนะครับ
เห็นเบิ่งว่าลมนั้นจะถอยได้หลายมากน้อยขนาดไหนนะครับ
ครับผมวนกันไปทางลุ้นกันไปครับโก๋แก่มันทุกเม็ด เวลาตอนนี้เคลื่อนตัวมาที่สองร้อยสามสิบฐาน
สองร้อยสามสิบผ่านไปนะครับ
ลุ่นไปครับลุ่นไป
หลายๆคนก็ซี่อยู่นะครับ
สองร้อย ห้าสิบผ่านไป
ในช่วง
มากหลายโปรดติดตามครับ
ที่รอคอยนะครับ
พี่น้องแนะไปเลยนะครับที่ป่าเท่า
มาเบิ่ง ทีมงาน
ป่าเท่าพื้นเดียวครับถอยลงไปเคลื่อนนิ่มๆเบาๆ
ขุนช้างแต่งเนื้อแต่งโตนะครับ
นี่ สองร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
สองร้อยเจ็ดสิบผ่านแล้วนะครับ
ถอยลงไปเคลื่อน พี่น้องเห็นไปเบื้องด้านซ้ายของปากขาวที่เป็นจุดขาวๆครับแปดสิบผ่านไป ถอยลงไปเคลื่อนออกมาอีกบ่โดนบ่นั่นจะมาเบียดตะเข็บ ซ้ายของปากขาวนะครับ และตอนนี้นะครับสามร้อยผ่านไป
สามร้อยผ่านไปนะครับ
ลุ่นไปครับลุ่นไป พี่น้องร้อยตามลมกันตามลม
โอ้เนี่ยนะบังไฟเห็นแล้วนะครับ
เห็นอะไรก็ว่าแบบนั้นครับ สิบคะแนนผ่านไป
นี่ครับบังไฟนะครับ
ลุ่นไปครับ และตอนนี้
ในหน้ากล้องมันมืดนะครับอาจจะบ่เห็นก็ต้องขออภัยนะครับ
ยี่สิบผ่านไป พี่น้องเห็นไหมนะครับปากขาวตรงวงนะครับขาวตรงวง
เดานะครับ เป็นการส่องกล้องเดาเดานะครับแต่ว่าตอนนี้ตาเปล่าเห็นนะครับ
นี่ ประมาณสองว่าจากตัวหาปากขาวตรงวงนะครับสามสิบพันเลี้ยว
ตอนนี้ตาเปล่าเห็นนะครับ
อ่า หลุดไปครับเดินตัวเข้าหาปากขาวตรงวงตรงจุดแจ้งแล้วก็มีฝ่าเท้า
บ่ไรครับ
เดินตัวเข้าไปครับ
อาวิดีโอครับ ครับ
กลางก้อนเท้า สามร้อยห้าสิบผ่านไป นี่ รุนไปครับ ออกมาเบียดตะเข็บป่าเท่า เออทางนั้นหวานเจี๊ยบหกสิบผ่านไปว่าเจ็ดสิบนั้นหมดแต่ไปไม่นะครับ
พอดีทีมงานเป็น
คอยรถคอยเคลื่อน
กรรมการมาบอกนะครับว่าอย่าให้ไล่สดนะครับเฮาแต่เฮาบ่ได้ไล่สดนะครับ
เจ็ดสิบผ่านไป โอ้ย มันจะเป็นของ
อ๋อนี่ครับ ไฟ
เงินบ่ นะครับเบอร์นะครับพี่น้องเห็นน้ำกันเลยนะครับมาลงค้นหาช่องที่คิวที่สุดนะครับแปดสิบพันแล้ว
ศิลาปลายไม้นะครับ
นะครับ
ปลายปลายไม้ลงไป
คอยรถคอยเคลื่อน ตามลงมา ตึงพี่น้องครับสามร้อยเก้าสิบคะแนน
สามร้อยเก้าสิบนะครับ สามร้อยเก้าสิบนะครับสำหรับโกแก่นะครับ
พี่น้องนะครับ